I won my last match. Good luck, mates.
เคยเล่นไหมล้วงไอเด็บ
ไม่เคยเล่นแต่เคยเล่น
อ๋อ
เคยเล่น
จะเคยเล่นไอเด็บไหม
เคยเล่นไอ้นู้นไอ้เวอร์ไอ้จ็อบเวอร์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 อะไรต่างอย่าง
ไอ้สวาเวล
I won my last
เอออะไร
ชอบเล่นแต่ด่านวาเลเซีย
match. Awesome.
เออผมเล่นวาเลนเซียเอ้ยมาระเบิดสูตรทั้งนั้นเลย
อืม
We will be taking off soon.
เอา น้อยหนาไปกิน
ถ้าแบบเกณฑ์
Be prepared.
ถ้าแบบเกณฑ์หน่อยก็วิ่งอย่างเดียวเลยมาถึงก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมาระเบิดวิ่งอย่างเดียว
เออไอตรงทางที่จะข้ามเรือ
Sorry,
เฮียหาระเบิดอะ
สั้นสั้นเขาเรียกว่าสั้น มีสั้นกับยาวไง
I come from Thailand and you?
แล้วทีมนู้นก็ว่ากาก
เฮ้ย
Okay, very good.
วิ่ง
อะไรนะ
Thank you so much.
นอน
ไป
ไปนอนแล้ว
Where you come from?
พูด speak อังกฤษกันเต็มเลยว่ะ
เออเหมือน
มีนะมีนะ
เออยิงมิดมาเต็มเลย
อืม เหมือนตุกบาร์ ผมดังลงโกดังแรกนะ
จะไป อย่าไปยอง อย่าไปยอง
มีตัวปะ
อย่า
อ๋อตู้
เมน
ข้าง
เมนที่ มีไหมวะ มี
ลงมาพาคารตัวหนึ่ง
อืมแต่ว่า
เดี๋ยวจะเลาะ
อยู่ประมาณได้แค่
แท็บแท็บมีคนริมน้ำแท็บ
มีที่นี่บ่
แม่ง
ใช่ป่ะ
ไหนอะ
พม่าลงมาพาคาร
ไหนริมน้ำไหนเนี่ย
ได้ยินเสียงอะหรือว่าเท้าแท็บวะ
เอ้ยถามผมไหมอะ นู่นที่บ้านไปเก็บนู่นมี
โอ้แป๊บนึงพี่
ตรงไหนนะเกม
ผิดไม่อยู่ปะ
หน้าบ้านหน้าผมอะ
อ๋อโอเค
แล้วก็บ้านที่ของ
บ้านที่น้องแท็บอยู่นะ
บ้านที่ของมัน
ไปที่ของตัวหนึ่ง
หลังบ้าน
ล้วงมันอยู่ไหนล้วง
อยู่ในผมนี่
สวย
ไปที่ของเลยตัวหนึ่ง
ชั้นสองอะ
ระวังที่หลกตรง โอ้
โอเคเอาเรือบ้านเสือของ
Help!
ตัวนี้เก๋ๆว่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้เอ๊ะมุมนี้มุมนี้
Awesome. Marked a location.
ไปเลยมาเลยมาเลยมาเลย
เลยมุมนี้เลย
Marked a location.
มุมนี้เลยมุมนี้เลย
แมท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 
สวย
Awesome.
แมทแมทเยอะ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 
ไหนว่า จำดักกัน
เอ้าลงไปสัมใครวะ เอ้ยใครไปยิงใครวะ
Thank you.
ไม่ยาวไหม
เบิร์นเฮียอะไรวะดีชิบหายเลย
เบอร์เนอร์หลังตื้อหลกตองตักตกอยู่บนบ้าน
ไอ้เหี้ยคือ AK คูณ6แม่งดีดขึ้นฟ้าเลย นี่24 แท็บ
เอ๊ะทำไมยาเลย
24
Watch out!
เนี่ย
เอา
ในกล่องที่
เดี๋ยวไปเอา
mark อะ
โอเค อี
นี่แม่ง AK คูณ6 ที่
ศพนี้มี M4 นะศพโจ๊กเกอร์เนี่ย ศพโจ๊กเกอร์มี M4 นะ
ดีดขึ้นฟ้าเลยอะโคตรโหด มีรถมา
ยาก่อน
มีรถไปบ้านชุบไปรถบ้านชุบรถบ้านชุบ
ที่ยาผมก็ไม่มีนะ
โอ้ ไม่ล่ะ
รอรับเลยเหอะได้เลยน่าจะมา โอ้โหกระตุกยับเลยครับฮัลโหล
อันผมว่าถอยนะถ้าไม่ไปก็ถอย
นี่ฟังหมดวะไม่ได้ปั๊มเลย
พี่
เดี๋ยวไปเอารถ UAC ให้เหรอ
M24 อยู่ดูกล่องไหนนะเจ๊ก
กล่องข้างรั้ว
แล้วเจอแล้ว ไม่มี สโคป
มีคูณอะไรอ่ะถือคูณอะไรอยู่
ไม่มีสักไม่เป็นไรเล่นไปเลย
ไม่ถ้ามีคูณ 3เอามาเป็น
ค่อยหา
โอ้โดนบทยิงแล้วไอ้เหี้ยนะ
คูณ6ได้
โอ้ KFC หาย
ไม่มีแล้วกิจกรรมอ่ะ
มันออกมาพี่
อ๋อหมดอีเวนต์แล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อ
เขาขายหมดแล้วเขาย้าย
บ้านอะไรวะเขาเรียก บ้านมาร์กแดงนี่มีคนนะ มันยิงบอทเอาเมื่อกี้
น่าจะเพิ่ง
เพิ่งเกิดมา
เอาหมกอ่อนเอาหมกอ่อน
กระตุกยับเลยว่ะ
เอาเมืองวะไป
ไป ไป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 ตรงนี้โล่งเลยนะเพราะมันมี KFC เลย
อืม
ความไม่ชิน
เฮ้ยมีคนเดิน
มีตัวเต็มในบ้าน
อัตราเร่งกระตุก
Marked a location.
อืม
มีอีกนะ
มีอีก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 บ้านนู้นบ้านนู้น
Awesome.
ใจเย็น
มันเสียงเหมือนบ้านสองชั้นอะ
ระวังระเบิด
มัวตัวนั้น
กระตุกยับเลยอะ
หมด
เชี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรมั่วเลย
มา หมดเหรอ
Awesome.
มาผมต่ำตัวนี้ผมต่ำ
อ๋อ
อยู่ในแบ็คตัวมันได้ยินเสียงเดืออยู่เลยเดี๋ยว
อยู่บนวัน
เออได้ยินเสียงบ้านนู้นอะบ้านสองชั้นฝั่งนู้นอะ
บ้านไหนสองชั้นเหรอ
บนบ้าน มัน
มันขึ้นเท้าอะ
มา ระเบิด
สวย
ระเบิดแท็บแท็บระเบิดแท็บ
อืม ตุ้มโกโก้คัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยแท็บแท็บนี่คูณหกแท็บ
อ๋อ
I got supplies.
ได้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 
โอ้คุณถามใครเอาบ้าง
เอา
ผมใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยกันนะ
มีท้ายโฟที่ศพอ่ะ
ผมได้ละ
ได้แล้วเก็บแล้ว
นี่มีรถสองสามคันเนี่ย รถหลังคัน บอด
เดี๋ยวไปซื้อแม็ก50อ่ะ ซื้อไหนดีวะ ในวงดีกว่า
นี่ตรงนี้
ไปพี่ไปผมไปพี่
ไปนู่นรถกันนู้นแมวอ่ะ
แล้วว่าแล้ว อ๋อ เจ๊เอารถคันแดงให้หน่อยสิ
ผมหมอเบงผมหมอเบง
โทษโทษโทษ
เจ๊ก
เสิร์ฟบันนั้นวันนี้บ้านนะ
ได้ไปได้ไปโอ
นี่ตัว้
ลังยิงมาระวัง
ยิงอะไรท่าน
เจ๊กไปเลยเจ๊กไปเลย
ให้รอใช่ไหมให้รอใช่ไหม
ไม่ว่าบันทำแยก
ก็ไปเล่นบ้านสามแยกดีวะพี่เล่นบ้านสาม
ให้รอใช่ไหม
ใช่ใช่
แยกวะนะสามแยกสายอ่ะ
เออ
เออไปซื้อบ้างเรื่องกันวะ ชน
ไม่เห็นนะเจ๊กมันไม่ออกอะ
เอาไงให้ไปรับไหม แต่รถพี่จอดอยู่นะตรงนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่มีรถดู
น้ำมันเต็มถังเลยนี่
มัน มันเข้าเมืองไปแล้วเจ๊ก
มันมีคนฟังเลยวะ
ในมิดมีนะ
เดี๋ยวเล่นด้านบนให้ว่ามีคนเปิดอะไหมด้านบนไม่มีคนเปิดดีนะพี่
ในมิดมีนะมีตัว
โคตรเท่
โคตรเท่โคตรอันตราย
ไปเล่นขอเพนดีกว่าไปไหม
โอ้ไกลจังวะ
อืม ลองขับมาได้มา
ได้ได้ มันอยู่ในมิดวะ
โปรเจกต์ออกไม่ได้วะ
<laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ข้างใน
อ๋อ
มันเต็มทั้งเลยกันนี่
เดี๋ยวลงมีหลอดไหมอ่ะ
ไอ้ดับ
มี
อ๋อยัง ไอ้ดอกด้านหน้านี่พี่
ไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับ มีบาเลตอะกับคุณแปด
บาเลตเอาบี
คูณสามเอ้
ตัวไหนวะ
บอกเลย
ยกอสามไม่ได้หรอมะ
มาสิไอ้ผมเก็บใจกันเราไปเลย
ก็บาเลตบาเลต
นี่คุณแปดดิผมนะ
โอเคครับ
โดนโซนเพียบเลยว่ะยิงกันอยู่ไหนวะเนี่ย
คันดำนี่อัตราเร่งช้านะ ว่าผมกดไม่ถูกว่ะ
อืม มาเมื่อเราปกติเลยมันเช่ไปไหนนะ
เอ้ยมีคนโดดเพนมามีคนโดดเพนมาฮัลโหลฮัลโหล
เปลี่ยนแกรูปหลักเจ๊ นี่แท็บคุณแปด
มีคนโดดเพนมา
I got supplies.
บ้านชุบที่มาร์กแดงนั้นมีคนนะ เพราะว่ามีคนโดดเพน
นี่จุบสายนี่ไหมอ่ะเจม
Awesome.
มันมาจากเล่นนัวพี่ตอน
โอ้
อ๋อ
ที่ลงนั้น
ไปมีอะน้ำเยอะๆ
ยังต้องอัน
ก็อยู่ดิ
อยากได้คุณไก่วะ
เจมมีอะน้ำได้ปองไหม
เอ้ยมีรถมาวะมาหาผมมา ผมนิ่งก่อนนะ
ให้มันมาเลย
อยู่อย่างเงียบๆแล้วก็ยิงสวนเข้าไป มันจอดวะ
สวยแล้วมึง
ยิงปากกูไม่นก
สวยแล้วมึง
มาดูตามมาเรือไอ้เหี้ย
<laughs>
ระวังแพนขึ้นมานะ
มีใส่มโฟ
เอาเลยเอาเลย
เพชรนี่เพื่อน
กู 20คนเลยแหมเดี๋ยวชิบหาย
อืม
เฮ้ยเป็นขึ้นมาแล้ว
อยู่มุมไหนดวง
นี่หาผม
Help!
เอ้ยนี่ตีนี่
Marked a location.
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
จีเอ็นปัน นั่นเจ็บวิ่งง่ายเจ็บเลย ไป
มีรถมาอีกคันนึง
โอ้เวกเตอร์
Awesome.
มีรถมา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 
เธอทำกินได้ว่ะ
ดึงดิ
ได้ได้ได้
โอเคโอเค ผมสมมติให้ไป
นอนอยู่เห็นพอดีเลยจะยิงไปตัด
รถมาฝั่งไหนอะแจ็คไม่ mark จ้ะ
มันไม่มาขี่มาทางเนี้ยเดี๋ยวเห็นปะ
Thank you.
mark เนี่ยน่าจะ mark เขียวเนี่ย
เรื่องหนังเหรอ
อยู่ในวงไหม
ไหนเป็นไม่ขึ้นมาเลย
ไม่ขึ้น
เนี่ย โอ้ตัวเห็นไหมนุ ระวังล้างข้าวนะ
นั่นเลยแว่งกันเว้ย
คนละตัวคนละคันนะรถจะจอดที่บ้านนะ
อยู่ไหนอะแจ็ค
รถจอดบ้านบ้านมาเขียว
ผมเชื่อล้างข้าวใช่ไหมเดี๋ยวผมเรียกล้างไงนะ
โอ้
รถคอกรถคอก
18 ตัวได้พี่เหรอ
มันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บ
ลุยของดีไหม
โคตรเยอะเลยคนน่ะ
มันโจกว่าอย่างไร
เออ ไอ้เหี้ยนอนอยู่เหี้ยแม่ลูกพม่ายิงไปนี่
Awesome.
ยอมเลย ยอมเลยแม่งลูกพม่า
อ๋อฟังนู้นยังมา
ในบ้านนี้เลย
Watch out!
แม่มหลังเกาแวง
เฮ้ยมันนอนเดือดออกว่ะ
มันขยับรถ
มา
Help!
โอ้ยแม่มทนายคม
บาเลตเดี๋ยวดิ
เจ็บข้ามมากันแล้ว
อยู่ไหนเจ็บ
ตรงนี้
ระเบียง
อยู่ในบ้านร้องในบ้าน
ตรงคอมแอร์ระเบียงคอมแอร์ตัวหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวลังเดียว
เราเลยหลังมั้งนะ <laughs> เจ้าว่าเหยียบแรงไอ้ ฟังสามเจ็กนูมีคนกันนะ
Watch out! Thank you.
งอนสามแยกวิ่งมา ยิงกันอยู่
เราต้องขับรถข้าวอันว่าพี่ข้าวแป้นอะ ไม่มีที่ไปดะ ไปชิงตำแหน่งไปชิงทีก่อน
เรียบร้อย
มันมีตัวคาเป็นอ่ะ
เอาตกลัด มา
ไม่ผมได้สอง
ข้าวแป้นไหมข้าวแป้นไหม
ไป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 
เกิดยังนี่
ไปหลวง
รอด้วย
ไปเลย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 
คาเป็นอะไรอยู่ไหม
เจ๊ข้างหลังรถมีข้างหลังรถมีนี่
เอ้ยไปเลยหยุดนิ่งอย่าหยุดนิ่งตรงนี้เร็ว
ตรงนี้ตรงนี้มีรถตรงนี้มีรถ
ไปเลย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 
มีข้างใน
ไปมีจาบานนะ
แท็บขึ้นบนไหมแท็บ
ไม่ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น ขึ้นก่อนเลย
โอ้ขึ้นไม่ได้ดิ
นี่ละ
ตุ่ม
โดนโซนแล้วแท็บ
หูดับ
ผมดักขวาอยู่
เออเหลือตี้หนึ่งอ่ะ จะได้ยาน้ำเพิ่มว่ะเฮ้ยยาน้ำไม่พอ
ชั้นสองใช่ไหม
โอเคพี่เป็นกำนันนะ มันยิงคนอื่นอยู่
บนหลังคาไหมวะน่าจะบนหลังคา
ไม่มีนะบนหลังคาไม่เห็นไม่เห็นดูอยู่
อ๋อชั้นสองที่มันมีบันไดขึ้นไปอ่ะ ไม่มีระเบิดแล้ววะ
ตัวนี้มีตัวนี้มี
Watch out!
ระเบิดผมนะ
ตัวลงหลังเลยตัวนึง
ขวามาพี่
พอคุณภาพกัน
Watch out!
ล็อกกำแพงตาย เหลือสองตัว
เหลือข้างบนนี่สองตัว
ผมไม่มี option ว่ะ
เดี๋ยวซื้อระเบิดแป๊บ
อยู่ปีกแน่อยู่ปีกแน่อยู่ปีกแน่หมด เลย
Watch out!
น็อกหนึ่งเหลือตัวเดียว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 
อืมนั่นตัวนึงไม่ระเบียงน็อกมาเดียว
เรียบร้อย
ทำไฟเอี้ยไปตายหมดเอี้ยไปเอี้ยไปเอี้ยเอี้ยเอี้ยไปอยู่
<laughs>
ตรงที่มันมีเราเลยสมองคิดน่ะบ้ามันมีน้อง
เพื่อนเพื่อนเอี้ย ไป ยืด
เฮ้ยภาษาอะไรไม่รู้อะ
เหลือเปิดไฟจากมอสเลยจ้ะ
ภาษาอะไรไม่รู้อะ
เปิดไฟจากมอสเลยจ้ะ
พูดบทอะไรไม่รู้ว่า
ตั้งปิดเลยตั้งซอกปิดมันเลย
Victory belongs to us.
เออ เหี้ยอยู่มุมนี้พอดีเลย
ไปพักก่อน
อืม
ได้ได้
ไอตัวไหนมี Barrett วะ
อืม
ไอตัวไหนมี
<laughs>
Barrett วะเมื่อกี้
อืม
ไม่ยิงทะล่วงเลยไอ้เวน
เอ้ยเหี้ยสโมกปิดเลยนะ ดูศพดูใกล้ๆเลยดู
ผมมองไม่เห็นเลยตัวนี้มาก็ยิงไม่ได้แน่ๆเลยเมื่อกี้
เนี่ยบอกแล้วให้เติมทุกชุด
<laughs>
ไปพักก่อนนะ
โอเคพี่
โอเคโอเคครับ
โอ้ยิงหมากันตอนนี้